วันนี้ก็มาเปลี่ยนยางครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนยางใหม่4เส้นเลยครับ เป็น BF Goodrich นะ BF Goodrich 195 50 R15 ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนครับ น้ำมันรั่ว
และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
ช่วงล่างก็เซ็ตมาใหม่เรียบร้อย
2 hours later.
เอา95ไปเลยครับ
A few moments later.
อ๋อครับได้ครับ น้ำมันรั่ว What the fuck? เติมเต็มถังแล้วมีปัญหาน้ำมันรั่วครับ เนี่ยครับ หกโดนถ้อยเสียด้วย เติมน้ำมันเสร็จ งานเข้าครับ อันนี้มันไหลเบาลงแล้วนะ น่าจะถึงจุดที่มันเลยรูรั่วมาละมั้งมันก็เลยไหลช้า ตอนที่เติมเต็มถังตอนแรกไหลหนักเลยครับ อันนี้คือไหลช้าลงกำลังรอช่างมาช่วยดูครับ เพราะว่าเขาไม่ให้สตาร์ทครับ อ้าวมาพอดีครับรั่วกลางลำเลย
เต็มถังใช่ไหมเมื่อกี้
เต็มถังครับ
มันล้นออกอยู่ข้างบนน่ะ
เหรอครับ อันนี้เป็นจุดเสียใหม่ที่เพิ่งรู้เหมือนกันครับ เพิ่งจะมารู้เอาตอนเติมน้ำมันเต็มถังนะ เพราะว่าก็ไม่เคยเต็มถังเหมือนกันครับคันนี้ ช่างบอกว่าน่าจะรั่วจากคอถัง
ไปไง
เจอไหมครับ
อยู่ข้างบนนี่ครับ
อ๋อมันเกิดจากอะไรครับ
ท่อมันเสื่อมแล้ว
มันมีอะไรเปลี่ยนไหมฮะอย่างเงี้ย
มีครับ
อ๋อทำนานไหมครับช่าง
ก็ต้องขึ้นห้อยครับ
ขึ้นห้อย
<laughs> เอา
โอ้
ต้องถ่ายน้ำมันออกอีก
โอ้ตายแล้ว
เพราะถังมันเป็นถังเหล็กด้วยครับ
ครับ ยังไงดีจะเอาไปยังไงดีครับ
น้องลากเพราะมันโดนท่อไอเสียเดี๋ยวไฟมันลุกนะครับ
อืม ครับ
จากนี่ไปอู่มันก็ไกลเหมือนกันนะมันร้อนนะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
มันอันตรายเดี๋ยวเอารถมาล่าดีกว่า
ได้ครับ ที่อู่มีรถลากไหมครับ
มีครับ
โอเคครับ
A few moments later.
มาถึงอู่แล้วครับ มาดูกันมันเกิดจากอะไร รถใส่ท่อ
นี่ครับมันไหลอยู่ข้างบนเนี่ย
อืม มองไม่เห็นเนาะมันต้อง
มันต้องห้อยถังลงมา
ยก อืม รั่วจากด้านบน ของถังครับ ล้างถังรอถ่ายน้ำมันมาเก็บไว้ที่ตัวถังนี้ก่อน
ตกพื้นถังเรือน
น่าจะได้ใช้หลายถังครับ ต้องถ่ายน้ำมันออกหมดเลยครับ เรียบร้อย
ถอดปลั๊กมัน
ทำไปเด้อ มันหนักดอก
เออบนเอาดอก
เอา
เอา อันไหม นี่
ออกปากแล้วแบบนี้
ออกนี่เลยมันน็อตมันเบิ่งนั่นน่ะ
ว่าแสดงว่าเขาใส่ซิลิโคน
เออมันอัดซิลิโคนมา เอาสี่แสงขัน
ทำไมมันได้พอกซิลิโคนมามัน น็อตไม่อยู่ครับ
มันแหว่งหมดแล้วครับดูมันปาดมาแหว่งหมดแล้ว
อ้าวเวรกรรม ขูดออกขูดผิวทำความสะอาดครับ ก็แก้ไขด้วยการ ซีลด้วยกาวที่ทนต่อเบนซินว่างั้นครับ ก็ช่างบอกว่าอยู่แน่นอนก็โอเคครับตามนั้นครับ ประมาณนี้
น้ำมันนี่จะเทไม่หมดนะครับเพราะตรงก้นมันเป็นฝุ่นใช่ครับผม
ครับตะกอนใช่ไหมโอเคครับได้ครับอย่างนั้นก็ได้ครับ
เดี๋ยวเข้าไปหัวฉีดพังแล้วงานเข้าอีกหน้า
กองเบนซินมันช่วยได้ไหมครับไอ้ผงตะกอนพวกนี้
ก็ได้นิดนึงครับแต่พวกชิ้นเล็กมันก็ยังไปได้อยู่ดีครับ
อืม สุดท้ายพวกตะกอนที่มันจะไปตันมันก็จะไปตันที่ตัวหัวฉีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรียบร้อยอ๋อมันติดแต่ตัววาล์วข้างใน
ติดลิ้นมันนี่
อืมโอเคครับหนีบ
เนี่ยลิ้นตัวนี้มันมีสองตัวตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อมันกันน้ำมันกระชอกใช่ไหม
ตัวล่างตัวหนึ่ง ครับผม เนี่ย ตอนที่เราใส่อะมันจะปั้นก่อน เนี่ยพอแช่น้ำมันแล้วเห็นไหม มันจะแข็งมันก็จะอยู่ตัวแล้ว
อ๋อคือตัวน้ำมันก็ไม่มีผล
ใช่ครับผม
น้ำมันน่าจะกัดอะไรมันไม่ได้
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ถ้ามันยังไม่นี่นะมันยังไม่แห้งอ่ะ
อืม
เรียบร้อยครับแต่มันอยู่กับน้ำได้ครับ
ก็จะ อืม